เอาน้ำเลี้ยงเลย
ได้กี่เส้นแล้ว
สิบบาทแล้ว
สิบบาทแล้วเหรอ
ใช่
โอ้สิบเส้นแล้ว
ใช่
เอาอีกสิบบาทไหม เอาอีกสิบบาทไหมกับพ่อเนี่ย
เอาสิบบาทมา
โอเค
เอาสิบบาท
ยี่สิบอ่ะ
นี่ครับ ปุ้ยมาเราเข้า เข้าคิวกันเรียงคิวสปาคุณกัปตันร้านเสริมสวยกัปตันนะครับตอนนี้เราก็เข้าร้านเสริมสวยกันอ่ะ
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่กำลังมันเลยพ่อใหญ่นี่แย่งอ่ะ เออ
พ่อไม่ยอมอ่ะ
ยอมได้ไงลูกเต็มหัวแล้วตอนนี้ เอาด้านข้างออกก็ได้ลูกด้านข้างมันคนเห็น
เอาเส้นดำพ่อออกลูกเหลือเส้นขาวไว้
หนึ่งบาท
โอ้โหเส้นละหนึ่งบาท ได้ยี่สิบเส้น
เออ
อ่าหนึ่งบาท
ไหนอ่ะ
เออเอา
โอ้ย โกนไม่พอ
โกนเลยให้โกนเลยฮะ โอ้
เห็นไหมลูกพูดความจริง เขาจะ
<laughs> อืม
หนึ่ง สองบาท
อื
อืม
ม
นะมีหลักฐานด้วยอ่ะ
แทนสองสองแล้วนะเธอ
เอาไปตั้งสิบบาทแล้วนะ
โอ้ย
<laughs> ความดื้อไม่ยอมอยู่ดูดิดูดิความเขาดื้อดูสิ
เออ
อ่ะ เขาไม่อยู่เขา อุ้งมือเบา
โอ้สาม อืมคันเนาะ พอถอดแล้วคัน
เออ ไอ้ที่เก่าๆไม่ใช่คันเห่านะ งอก
คันงอกอ่ะ
เออ
ว้ายยังไม่ยอมรับว่าเราอายุไม่น้อย
โอ้ยเสร็จแล้ว
ผมผมงอกภาษาภาษาเหนือเรียกว่าไง
ก็งอก
งอก
เอาละ
แงก
ผมงอกกะเจ้า ทำไมหลายเส้นจังลูก
เส้นดำ
<laughs> โอ้โหดึงดึงดึงหลายเส้นจัง
สามสี่บาทสี่บาทแล้ว
แถมลูกแถม
สี่เหรอ
นะ
อืมออก
ลูกแถม
เส้นเมื่อกี้ด้วย
สองเลยรอบสองเลย
เส้นเมื่อกี้มันตกก็เลย
อืม
นะ พอมันตก แล้วก็ทิ้งมันไป สี่บาทแล้วใช่ไหม
อืม
เนาะ
อืมครับ ห้าบาท
ทำไมมันตกตรงนี้
มันแข็งเนาะ
อ่า
ผมงอกเยอะๆว่ะ เยอะไหมผมงอกพอเยอะไหม
โคตรเยอะ
<laughs> ระหว่างถอนผมงอกกับผมดำอันไหนถอนง่ายสุด
โอ้ ผมไม่งอก
ผมงอกง่าย
แต่ผม
ผมงอกมัน
สุด
ดำพ่อมันก็เยอะ
เยอะสุด ผมดำเยอะอยู่อ่ะผมงอกก็เยอะไหม
ตรงข้างๆเนี่ยพ่อควรโกนนะ
ทำไมอ่ะ
โคตรเยอะ
ทำไมได้ อือฮึเออเอาแต่ข้างๆออกเพราะว่ามันเห็นข้างบนถ้าไม่เปิดถ้าลมไม่พัดผมปลิวมันก็ไม่เห็นแต่ข้างๆนี่เห็น
ถ้าหนูโกนพ่อโล้นพ่อไปซื้อวิกใหม่นะ
มีถ้าลมไม่พัด
<laughs> เอาเอาวิกใส่
หก
ด้วย
หกแต่กดใส่หัว
หก
เจ็ด หกหก
อืม
หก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 
อืม
แต่แม่แม่โดนไปเท่าไหร่เมื่อกี้
สิบบาท
สิบสิบเส้นเหรอ
<laughs> สิบเส้น
โอ้โห แล้วมานั่งเรียงกันเหมือนแบบอะไรนี่ขึ้นอืดอะไรนี่
แม่แม่รอ
อ๋อรอคิวต่อเหรอ
แม่รอเรา
โอ้ยทำไมหนังหัวพ่อมันขาวจัง
เออยังไงอะ
หนังหัวพ่อโคตรขาว
มันเลื่อมเหรอ
แม่มาดูดิโคตรขาว
มันขาวคือยังไงลูก
รังแคเหรอ
ไม่
ไม่ใช่
มันมันดูดิขาวมาก
อ่า
ผิวผิวหนังมันขาวหนังมันผิวหนังขาวเหรอ
อื
ใช่
อ๋อ
มแม่เด็ก
แล้ว
อืมออกดำๆนิดหน่อย มันสีผิวแม่
เออ ใช่เพราะหนังหัวขาว
ตายแล้วแม่เหรอ
ได้หกบาทแล้วใช่ไหม
อือฮึ
หก
กะว่าจะไว้ผมยาวนะฮะดูว่าผมจะไว้ได้ยาวขนาดไหน ตอนนี้ก็ยาวถึงนี่แหละ
โอ้ยตาเธอแง่งเจ้าเนี่ย
อืมไม่ได้ เอาตรงนี้ไม่หล่อเลยนะนี่ เห็นไหมนี่
ส่งอะไร
อืมเท่ตาย
ทรงมหอบ
ทรงสาวมองเห็นไหมนี่ ทำอย่างนี้เดินตลาดใครไม่มองให้รู้ไปสิ
เจ็ด
เจ็ดแล้ว
เส้นดำออกไปไม่เกี่ยว
อืมหล่อมากเลย หล่อไหมทุกท่านคอมเมนต์บอกหน่อย
ยังจะให้คอมเมนต์อีกอะ
แปด
กดหัวใจรัวๆ <laughs> อย่ากดโกรธมานะครับ <laughs> ห้ามกดโกรธมา
นิ่ง
ฮะ
เออ
ๆหน่อย
เออ
อือ อือ
หนูได้แปดแล้ว
โอ้ยเสีย อุ
ว้าวหายหมดเลย
้ยเจ็บนะ เอาไหมเอาไหม
ได้แปดแล้ว
ยาวด้านหลังเจ็บ <laughs> เอาด้านข้างด้านข้างก็ได้ ข้างในข้างข้างนี่ก็ได้
แปดปั๊บ
อืม
ทำไมเส้นผมมันเป็นสีขาว
มันงอกไงเป็นสีขาวสิ
เก้า
เอาฝั่งนี้ดิฝั่งยาวๆนี่ดิ เอาดูฝั่งยาวๆนี่สิ
ตัวเองแม่ยังอยาก
โอ้ ควรโกน
เยอะขนาดนั้นเลยเลยลูก
ลูกพูดความจริง เออ
โอ้โกนโกนมาซาน
โอ้แม่ดูดิ
เอ๊ะ เออแม่ไม่ต้องแบบแบบแม่ดูตาเปล่าก็เห็น
เก้าแล้วเนาะ อีกเส้นเดียวนะ
บอกแล้วลูกพูดความจริง พ่อใหญ่
อื
สิบอ้าวมาเลย
อ
เห็นไหม
สิบพอเองเหรอไม่เอายี่สิบเหรอ
นี่ไงรวมกับแม่ด้วย
อ้าวรวมสองคนเหรอยี่สิบเหรอโธ่นึกว่าพ่อคนเดียวยี่สิบ
ใช่
เจ๊
ฮะ
แถมจักหน่อยนะลูก
แถมแม่หนึ่งบาท
อ๋อ ไม่เอาแถมนะ
แถมหนึ่งบาทแถมแม่หนึ่งบาทแถมแม่หนึ่งเส้นแถมพ่อกับแม่คนละเส้น
สิบสองบาท
อ่าต่อรองราคากันหน่อย
อ่า
<laughs> แถมคนละหนึ่งเส้นเอาแม่ได้แล้ว
ยังไม่ใช่เลยแม่
<laughs> ได้แล้ว
แม่ยังไม่มีความรู้สึกว่าจะดูอะไรเลย
เอาก็ได้แล้วเนี่ยหลักฐานนี่นั่นเออเอ
เอ๊ะ ไหน เฮ้ยมันคือง่ายแท้
อง่ายจบไปจะแถมนะ
เอ้า ได้แล้วเหรอ
เรื่องของข่อยเออเรื่องของข่อยแถมแถมพ่อเอาแบบเน้นๆเลยนะ แถมแบบแถมนะแถมแบบเน้นๆ
เงี้ย
<laughs> ตัดแบบนั้นไม่เอา
อะไร เฮ้ย เฮ้ย เออ้จะกันใจกันนานเลยกว่าจะออกแต่ละเส้นเนี่ยเอ้ย
โอ ย สรุปครบคนละสิบเส้นแถมคนละหนึ่ง อ่าคุณกัปตันร้านเสริมสวยกัปตันนะครับใครอยากถอนงอกก็ ติดต่อ <laughs> รับถอนงอกเส้นละบาท
แล้วถ้าเป็น
โอ้ถ้าถอนหมดหัวนี่คงโดนเป็นเป็นหมื่นอะ <laughs> เยอะเหลือเกินมีแต่ที่งอก
แล้วถ้าเป็นคุณตาที่แบบ
เออ
หูขาวเต็มหัวเลยหนูเอาแบตเตอเลียนหน่อย
เออนั่นแหละ <laughs> ไถอะไรเหรอ
เขาจะ
เออ
ไทยไม่ได้เลยลูกเขาให้ถอนอ่ะเออ
เออ
เอากรรไกรไง
ถอนถอนแบบ
แต่ก็
เลือดซิบก็ต้องถอนอ่ะ
ฝาก ฝากคอมเมนต์ทรงผมผมด้วยนะครับ ชอบกดหนึ่งไม่ชอบกดหนึ่ง เออชอบกดหนึ่งไม่ชอบกดสอง
กดสาม
กด
ถอน
กดสามบอกโกนออกเลย <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะครับก็ขอบคุณที่รับชมครับนานๆจะได้มี moment relax พักผ่อนแบบนี้สักทีนึงนะก็สนุกสนานเล็กๆน้อยๆนะครับตอนนี้ขอบคุณที่รับชมมากเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้
บอกจัง